สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงอาเซียนสคูลซึ่งจะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ หลากหลายมุมมองในประชาคมอาเซียนของเรา กับดิฉันปองขวัญสวัสดิพักษ์ค่ะ นอกจากความร่วมมือในกรอบของอาเซียนแล้วในภูมิภาคของเรา ยังมีความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาคด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ Greater แม่โขง Sub-Region ค่ะ
The six countries of the Greater
ความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง Greater Mekong Sub-Region หรือ จี เอ็ม เอส ริเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นความร่วมมือระหว่าง หก ประเทศ อันได้แก่ไทย พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม และจีน โดยเฉพาะในมณฑลยูนนาน และเขตปกครองตัวเองกว่างซีจ้วง
M S nations are focusing their development efforts in three areas.
โดยมีธนาคารเพื่อการ พัฒนาแห่ง เอเชียหรือ เอดี บี เ ป็นผู้ให้การ
Through December two thousand eight, also gave
สนับสนุนหลัก อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เป็นพื้นที่ที่มีพรมแดนทางเศรษฐกิจเชื่อมต่อกันโดยธรรมชาติ ด้วยแม่น้ำโขง ครอบคลุมพื้นที่ สองล้านหกแสน ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่ามีความหลากหลายทางธรรมชาติมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และมีประชากรโดยรวม สามร้อยยี่สิบหก ล้านคน
Intervention is one of the areas that received important technical
It is always
ความร่วมมือของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง แบ่งออกเป็น เก้า สาขาด้วยกัน คือการคมนาคม โทรคมนาคม พลังงาน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การท่องเที่ยว การค้า สิ่งแวดล้อม การลงทุนภาคเอกชน และการเกษตร โดยในบรรดาโครงการทั้งหมดของ จี เอ็ม เอส ที่มีการนำมาปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด ก็คือโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคที่สำคัญ ซึ่งมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามแสนแปดพัน ล้านบาท ในจำนวนโครงการเหล่านี้ ได้แก่การปรับปรุงทางหลวงระหว่างกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา กับนครโฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนาม และการพัฒนา East-West Economic Corridor ที่เชื่อมโยงตั้งแต่ทะเลอันดามันไปยังเมืองดานังประเทศเวียดนาม สำหรับกลไกการทำงานของ จี เอ็ม เอส นั้น มีการดำเนินการแบ่งเป็น สี่ ระดับด้วยกัน นั่นก็คือการประชุมระดับคณะทำงานของแต่ละสาขาความร่วมมือ การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส การประชุมระดับรัฐมนตรี และการประชุมระดับสุดยอดผู้นำที่จะมีขึ้นทุกๆ สาม ปี ด้วยความหลากหลายของสภาพภูมิประเทศในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีตั้งแต่บริเวณที่เป็นภูเขาสูง จนถึงหุบเขากว้างริมแม่น้ำ ประกอบกับการพัฒนาอุตสาหกรรม และการเข้าสู่ความเป็นสมัยใหม่อย่างรวดเร็ว ประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง จึงกำลังพัฒนาจากการเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพิงเกษตรกรรมเพียงอย่างเดียว ไปเป็นเศรษฐกิจแบบตลาด ที่มีความหลากหลาย ที่แต่ละประเทศมีการค้าการลงทุนระหว่างกันมากยิ่งขึ้น ทรัพยากรมนุษย์ และทรัพยากรธรรมชาติที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์ในบริเวณดังกล่าว ทำให้อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจมากที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย และแน่นอนว่ามีศักยภาพที่จะเป็นบริเวณที่เติบโตเร็วที่สุดบริเวณหนึ่งของโลกอีกด้วย
So these are very good indicator uh, showing some
ถึงแม้กลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส จะมีโครงการความร่วมมือมากมายหลายด้านนะคะ แต่ว่าโครงการที่สำเร็จเป็นรูปธรรม และส่งผลโดยตรงต่อประชาชนมากที่สุด ก็คือความร่วมมือด้านการคมนาคม โดยเฉพาะการสร้างถนนเชื่อมต่อ Economic Corridor ซึ่งช่วยส่งเสริมบูรณภาพทั้งทางเศรษฐกิจ และก็สังคม ให้แก่ประเทศในภูมิภาคได้เป็นอย่างดีค่ะ
การพัฒนาเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงแนวพื้นที่เศรษฐกิจ หรือ Economic Corridor นับเป็นโครงการที่ได้รับความสำคัญและสำเร็จเป็นรูปธรรมมากที่สุด
โดยมีแม่น้ำของ
ในบรรดาความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างกลุ่มประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หรือ จี เอ็ม เอส และเป็นนโยบายที่นำไปสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายระหว่างประเทศ การท่องเที่ยว หรือแม้แต่บูรณภาพทางวัฒนธรรม อันเกิดจากการเดินทางข้ามพรมแดนได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เป็นเมืองที่มหาชนผู้คนที่ดำรงชีวิตอยู่ยังมีการเคลื่อนไหว
ในปัจจุบันแนวพื้นที่เศรษฐกิจใน
ในหลายๆด้าน
จีเอ็ม เอส แบ่งออกเป็น สาม แนว
ของสองฟาก
ได้แก่แนวพื้นที่เศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก
ที่คลอง
หรือ East-West Economic Corridor แนวพื้นที่เศรษฐกิจเหนือใต้หรือ
ก็ยิ่งเฮ็ดให้การ
North-South Economic Corridor
เล็ก เลิกสนิท
และแนวพื้นที่เศรษฐกิจตอนใต้ หรือ Southern Economic Corridor ซึ่งเส้นทางทุกสายตัดผ่านประเทศไทย ซึ่งมีภูมิประเทศตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์กลางของภูมิภาค ในบรรดาพื้นที่เศรษฐกิจทั้ง สาม เขต โครงการที่มีความคืบหน้าและเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากที่สุด ได้แก่โครงการเส้นทางเชื่อมต่อ East-West Corridor ระหว่างไทย ลาว เวียดนาม และพม่า หรือเส้นทางหมายเลข อาร์ ทู ซึ่งมีระยะทางรวมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร เริ่มต้นจากเมืองดานัง เมืองท่าสำคัญของเวียดนาม ตัดผ่านลาว ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง บริเวณจังหวัดมุกดาหารและสะหวันนะเขตเข้าสู่ไทยและมุ่งไปยังด่านแม่สอด จังหวัดตาก เข้าสู่พม่าที่เมืองเมียวดี ไปสิ้นสุดยังเมืองมะละแหม่ง เมืองท่าสำคัญของพม่า โดยตัดผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษและนิคมอุตสาหกรรมถึง หก แห่งใน สี่ ประเทศ
ธนาคาร ศูนย์การค้าและ
เส้นทางยุทธศาสตร์นี้เป็นเส้นทางตัดขวางภูมิภาคเชื่อมโยงระหว่างทะเลจีนใต้กับมหาสมุทรอินเดีย จึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นทางเปิดไปสู่ท่าเรือสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและภาคกลางของลาว รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้แก่เมืองขนาดกลางหลายเมืองในประเทศ จี เอ็ม เอส ทั้ง สี่ ประเทศ ให้มีบทบาทในทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น
Voice T V.
นอกจากนี้เส้นทางสาย อาร์ ทู ยังส่งผลให้มีการท่องเที่ยวระหว่างชาติในภูมิภาคมากขึ้น โดยหลังจากเส้นทางดังกล่าวเปิดใช้งาน ก็มีนักท่องเที่ยวไทยจำนวนมากใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปท่องเที่ยวในเมืองเว้ ดานัง และฮอยอัน ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ສຳລັບ ຈອມ ເສົາສູງ
และเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณสมัยจักรพรรดิของเวียดนาม
ລົດບັນທຸກ ລົດປ່ຽນ
เส้นทางเชื่อมต่อ East-West Economic Corridor จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของความร่วมมือในระดับภูมิภาคของกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส ในด้านการคมนาคม ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเท่านั้น
ປະກອບມີ ສອງ
แต่ยังช่วยให้ประชากรอาเซียนมีความใกล้ชิดและผูกพันกันในมิติทางสังคมและวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
เกรดอาเซียนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักประเทศที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน พร้อมกับชื่อที่แต่ละประเทศใช้เรียกแม่น้ำสายนี้นะคะสำหรับช่วงนี้ดิฉันปองขวัญสวัสดิภาคพร้อมอาเซียนสคูลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is the Mekong, Asia's major rivers, and the
เนื่องจากแม่น้ำโขงซึ่งมีความยาวทั้งหมดกว่า สี่พัน กิโลเมตรได้ไหลผ่านหลายประเทศและเขตแดน
and in the wetland.
เริ่มตั้งแต่ที่ราบสูงทิเบต เรื่อยมาจนถึงมณฑลยูนนานของจีน ต่อด้วยพม่า ลาว ไทย กัมพูชา ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ ที่ประเทศเวียดนาม ด้วยเหตุนี้ทำให้ชื่อเรียกแม่น้ำสายนานาชาติดังกล่าว มีความแตกต่างกันออกไปตามแต่ละภาษา และวัฒนธรรมของดินแดนที่มันไหลพาดผ่าน
Farming, fishing.
เริ่มกันที่จีน ซึ่งเป็นดินแดนต้นกำเนิด และเกือบครึ่งหนึ่งของความยาวทั้งหมดของแม่น้ำสายนี้ อยู่ในประเทศจีน โดยชาวจีนรู้จักแม่น้ำโขงกันในนามแม่น้ำหลานซาง ซึ่งแปลว่าแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก
Already coming from growing people numbers.
ส่วนชาวไทลื้อที่อาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นในแคว้น สิบสอง ปันนา ในมณฑลยูนาน เรียกแม่น้ำแห่งนี้ว่า แม่น้ำล้านช้าง สำหรับชื่อเรียกสากลของแม่น้ำโขง หรือแม่โขงริเวอร์นั้น มาจากชื่อที่ชาวไทยและลาวเรียกขานกันมานมนาน โดยบางคนเชื่อกันว่าคำว่าแม่โขง น่าจะหมายถึงมารดาแห่งมวลน้ำ เนื่องจากคำว่าโขงมาจากคำว่าคงคาในภาษาสันสกฤต อย่างไรก็ดีในภาษาไทย คำว่าโขงยังหมายถึงจระเข้ชนิดหนึ่ง ขณะที่บางคนเชื่อว่า โขงน่าจะแผลงมาจากคำว่าคดหรือโค้ง ซึ่งเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแม่น้ำสายที่คดเคี้ยวแห่งนี้ นอกจากชื่อเรียกดังกล่าวมาแล้ว แม่น้ำโขงยังมีชื่อเรียกต่างกันไปอีกในกัมพูชาและเวียดนาม โดยชาวกัมพูชารู้จักแม่น้ำสายนี้กันในนามตนเลทม ส่วนที่เวียดนาม ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน ผู้คนแถวนั้นเรียกแม่น้ำสายนี้ว่า แม่น้ำกิ่วล่อง